โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพเป็นโรงเรียนสตรีของรัฐบาลแห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2449 โดยพระราชดำริของเจ้าอินทวโรรสสุริยวงศ์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่ 8 จากนั้นในวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2471 สมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ได้ทรงพระราชทานนาม วัฒโนไทย ปัจจุบัน โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ จัดให้เป็นโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันเข้าเรียนสูง มีเนื้อที่ 27 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้คติธรรมที่ว่า สุสิกขิตา อติจริยา เรียนดีมีมารยาทงาม โดยโรงเรียนได้ยึดหลักในการพัฒนาผู้เรียนตามคำขวัญ สะอาดกายเจริญวัย สะอาดใจเจริญสุข ส่งเสริมให้นักเรียนมีอัตลักษณ์คือ ยิ้ม ไหว้ ทักทาย ใช้ตราสัญลักษณ์อักษรย่อ วพ ภายใต้รัศมีพระอาทิตย์กำลังทอแสง โรงเรียนมีการบริหารจัดการศึกษาที่มุ่งสู่การเป็นองค์กรแห่งคุณภาพ และเป็นโรงเรียนต้นแบบ แหล่งเรียนรู้สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีความโดดเด่นทั้งด้านการเรียนดีและการมีกิริยามารยาทที่งดงามตามคติธรรมของโรงเรียน ภายใต้การบริหารจัดการศึกษา โดย นายพิพัฒน์ สายสอน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ
โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพมีความมุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ร่วมกัน คือการเป็นโรงเรียนแห่งคุณภาพ โดยมียุทธศาสตร์ที่กำหนดไว้ทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันคือ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ การพัฒนาระบบบริหารจัดการที่ทรงประสิทธิภาพ การพัฒนาครู หลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้เรียนเป็นประการสำคัญ โดยเฉพาะความสามารถด้านทักษะการคิด ทักษะชีวิต การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยี รักการเรียนรู้ การแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รวมทั้งการใช้ทักษะด้านภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร ตลอดจนมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ให้เหมาะสมกับสภาพสังคมปัจจุบัน การขับเคลื่อนนโยบายทุกนโยบาย ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเป็นสำคัญ ที่จะทำให้โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพเป็นโรงเรียนแห่งคุณภาพชั้นนำต่อไป
โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพมีการจัดโครงสร้างการบริหารจัดการแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มบริหารงาน โรงเรียนมีระบบการจัดการศึกษาที่เน้นการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้าน มีสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแหล่งเรียนรู้และศูนย์การเรียนรู้ในโรงเรียนที่ส่งเสริมความรู้และศักยภาพให้กับนักเรียนที่หลากหลาย ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้และแผนการเรียนที่จัดให้กับนักเรียน รวมทั้งมีหลักสูตรที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองต่อความต้องการและความสามารถของผู้เรียน ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้จัดแผนการเรียน ห้องเรียนพิเศษ แผนการเรียนพื้นฐานวิศวกรรม คอมพิวเตอร์ และหุ่นยนต์ โครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เป็นภาษาอังกฤษ English Program ห้องเรียนพิเศษ แผนการเรียนอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษเตรียมทหารและตำรวจ นอกจากนี้ยังมีการจัดหลักสูตรเสริมทักษะภาษาต่างประเทศที่ 2 สำหรับห้องเรียนมาตรฐานสากล ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้จัดหลักสูตรพิเศษที่ส่งเสริมอัจฉริยภาพของผู้เรียน และหลักสูตรที่ส่งเสริมความเป็นเลิศ มีการจัดแผนการเรียน ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เพื่อการพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษ EDP ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และหุ่นยนต์ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม SMTE ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์การแพทย์ นอกจากนี้ยังมีการจัดหลักสูตรสำหรับนักเรียนที่มีความสนใจในด้านภาษาต่างประเทศที่2ในห้องเรียนมาตรฐานสากล ให้ได้เรียนอย่างหลากหลายด้วยเช่นกัน จากการจัดการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพได้สร้างสรรค์ผลงานจนเกิดผลสำเร็จและรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ อาทิ จากรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา การปฏิบัติงานของโรงเรียนตามวิถีวัฒโนไทย และการจัดหลักสูตรที่หลากหลาย โดยส่งเสริมให้ผู้เรียน เรียนดี มีความสุข เราจึงมั่นใจว่า โรงเรียนแห่งนี้คือสถานศึกษาที่มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ และหล่อหลอมลูกวัฒโนไทย ให้เติบโตอย่างงามสง่า งามกาย งามวาจา งามจิตใจ งามศีลธรรมจรรยา และงามปัญญา ดังคำกล่าวที่ว่า ลูกฟ้าขาว งามสง่าทุกกาลเวลา เสริมสร้างความเข้มแข็งให้ชีวิต เสมือนดั่งต้นไม้ที่พร้อมขยายกิ่งก้านสาขา เพื่อสร้างร่มเงาให้ก่อเกิดประโยชน์แก่สังคม อย่างยั่งยืนต่อไป เรียนดีโดดเด่นความสามารถ มีมารยาทงดงามตามวิถี งามสง่าเอกลักษณ์ประจักษ์ดี สมศักดิ์ศรีลูกฟ้าขาว ชาววัฒโนไทย